สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครู วันนี้ยังพบกับครูอยู่ในรายการของโปรโมชั่นที่จะจัดทำเป็นของชำร่วยและของขวัญในวันปีใหม่ เพื่อทำการสอนนักเรียนนะคะ วันนี้ครูจะพาทำดอกคาร์เนชั่นค่ะ คาร์เนชั่นนะคะ ส่วนที่นักเรียนเห็นตัวนี้นะคะ ก็เป็นเปี๊ยะนะคะ เป็นขนมเปี๊ยะที่ครูนำมาตกแต่งค่ะ ค่ะ ตอนนี้ขนมเปี๊ยะใช่ไหม เขาจะมีส่วนผสมของถั่วกวนนะคะ แล้วก็ไข่แดง ดูคลิปของครูได้นะ ครูจะนำมาอบควันเทียนค่ะ ตอนนี้อบควันเทียนให้กลิ่นหอมๆ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวครูจะอบควันเทียนก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะทำคาร์เนชั่นกัน ค่ะ เอาด้านนั้นสิคะ พลิกมาจ้า นะคะ ครูก็จะอบควันเทียนก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ถ้าหากว่าขนมเรามีน้อยนะคะนักเรียนก็ จุดเทียนนะคะ จุดเทียนเพียงแค่ฝั่งเดียวนะคะ จุดเทียนเพียงแค่ฝั่งเดียว นะคะ เห็นไหมคะ ครูจุดฝั่งเดียวนะ ค่ะ ครูจุดฝั่งเดียว เขาก็จะหอมมากเลยนะคะ กลิ่นควันก็จะ ขึ้นมาหอมมากค่ะ ครูก็จะนำมาอบไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำดอกคาร์เนชั่นกันเลยค่ะ นะคะ การทำดอกคาร์เนชั่นนะคะ เราก็จะเริ่มต้นกันที่ ค่ะ ดูส่วนผสมนะคะ ที่ครูจะใช้นะคะ วันนี้ค่ะ ครูจะใช้แป้งนะคะ นะคะ เป็นแป้งขนมอาลัวดอกไม้ค่ะ แล้วครูก็จะมีพิมพ์นะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นชุดดอกคาร์เนชั่นค่ะ ก็จัดรายการพิเศษโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะ เป็นพิมพ์ดอกตัดคาร์เนชั่น แล้วก็จะมีกรรไกร แล้วก็จะมีนี่ค่ะที่สำหรับกลิ้งกลีบนะคะ ค่ะ ชุดนี้นะคะ นักเรียนสอบถามเข้ามาได้แล้วสั่งจองกันได้นะคะ ซื้อได้ในราคาพิเศษช่วงปีใหม่นี้นะคะ ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง หก ศูนย์ เก้า เมื่อเรากวนแป้งผสมแป้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังถุงจะมีแป้งอยู่ สามถุงนะคะ ค่ะ กวนทีละถุงเล็กนะคะ ตามสูตรที่ครูให้นี้นะคะ อ้าว นักเรียนมาใหม่ก็ยังไม่ทราบ สำหรับนักเรียนเก่านะคะ หรือท่านผู้ชมท่านใดที่เคยชมแล้วก็จะทราบนะคะ ผสมตามสูตรที่ครูให้ แล้วก็จัดมา จัดมาเป็นสีค่ะครูยา ขอสีมาให้นักเรียนดูค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นสีชมพูเข้ม นะคะ และสีชมพูอ่อน และสีเขียว ค่ะ เราก็จะทำดอกด้านใน ดอกด้านในนะคะ แล้วก็ ดอก ด้านนอก แล้วก็กลีบเลี้ยง ค่ะ เมื่อได้มาดังนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวครูยาก็จะทำการ รีดค่ะครูยารีดให้นักเรียนดูเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เปิดออกมาค่ะครูยาเปิดออกมาให้เรียนดูนะคะ เราก็จะรีดไม้คลึงค่ะครูยาต้องรีดให้เรียนดูเนาะ นะคะ ก็จะคลึงนะคะ คลึงไปให้เป็นแผ่น นะคะ ให้เป็นแผ่นไม่ต้องหนามาก ไม่ต้องบางมากนะคะ ให้มีเนื้อหน่อยนะคะ ขนมเราจะได้อร่อยนะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้พิมพ์นะคะ ใช้พิมพ์ตัดค่ะ นะคะ เห็นไหม ไม่ใช่วางด้านนี้นะ วางด้านนี้ ค่ะ ทำการตัดออกมาค่ะ ค่ะ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ หยิบขึ้นมาให้นักเรียนดูด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นมีรอยตัดอยู่นะคะ เราก็จะใช้กรรไกรค่ะ ตัดเพิ่มนะคะ ตัดเพิ่มไปตามรอยที่มีอยู่นะคะ ตัดไปตามรอยเลยค่ะ รอยที่มีอยู่นะ เขาจะมีอยู่กลีบหนึ่งเขาจะมีสามรอยค่ะ ก็ตัดไปสามรอยนะ เรียนดูดีๆนะ ตัดไปตามรอยกลีบนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้กลิ้งง่ายเนาะ นะเขามีอยู่สามรอยนะ เราก็ตัดลงไปเพื่อให้รอยเขาแยกได้เด่นชัดขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ที่ครูให้เห็นไหมปลายเขาจะแหลมๆนะคะ ก็จะกลิ้ง ดูนะคะ เห็นไหมคะ ครูเขาค่อยๆกลิ้งนะคะ กลิ้งให้กลีบเขาบานออกค่ะ ที่เราตัดเอาไว้เนาะ เราจะกลิ้งไป ครูกำลังพาทำดอกคาร์เนชั่นนะคะ ลักษณะ แป้งอาลัวนะคะ จะหอมนุ่มนวลและอร่อย มีรสหวานในตัวแต่ไม่หวานมากนะคะ ครูผสมไว้ให้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ กดลงไปแล้วก็กลิ้งนะคะ กลิ้ง ค่ะ เห็นไหมคะ กลิ้งหนึ่งอันเว้นหนึ่งอันใช่ไหมคะ อ่า ให้นักเรียนดูชัดๆค่ะ ครูอยากเอาขึ้นไปให้เห็น ค่ะ ครูอยากมองตรงนี้ด้วยค่ะ ให้เห็นชัดๆนะ อ่า แล้วกลิ้งให้นักเรียนดูค่ะ นะคะ เขาจะมีสามกลีบที่เราตัดอยู่นะคะ กลิ้งอันนึง แล้วก็เว้นอันนึง แล้วก็กลิ้งอันนึง ค่ะ ตอนเว้นให้นักเรียนดูได้ อ่า นั่นแหละค่ะ นะคะ อ่ะ กลิ้ง กลิ้งแล้วอันนี้เว้นอ่าแล้วก็กลิ้งค่ะ แล้วก็ไปกลีบหนึ่งนะคะ ค่ะครบแล้วก็พลิกกลับมาตรงที่เราเว้นนะคะเรากลิ้งลงไปค่ะ เห็นไหมอันที่เราเว้นนะคะนี่เราพลิกกลับมาแล้วนะ ค่ะ ดูนะคะเรียนค่อยๆดูไปนะ นี่ครูเข้ามากลิ้งนะคะพอกลิ้งอย่างนี้แล้วเนี่ยจะเป็นคลื่นนักเรียนมองเห็นไหมจะเป็นคลื่นเนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะเป็นคลื่นเนาะอ้าวล่ะค่ะ กลิ้งเว้นกลิ้ง นะคะสำหรับดอกคาร์เนชั่นกลิ้งเว้นกลิ้ง กลิ้งเว้นกลิ้งนะคะ กลิ้งขยายกลีบเขาให้บานออกค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็จะพลิกกลับไปอีกข้างหนึ่งนะคะเราก็จะกลิ้งเว้นกลิ้งแบบนี้ค่ะเพื่อขยายกลีบเขานะคะ ขยายกลีบของเขา แต่ละกลีบให้เขาบานออกนะคะนะคะ กลิ้งให้เขามีคลื่นมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ เขาอาจจะขาดก็ไม่เป็นไรเพราะเราตัดอยู่แล้วเนาะเพราะเราตัดอยู่แล้วตัดให้เขาขาดจากกันอยู่แล้ว พลิกกลับไปกลับมาค่ะกลิ้งกลับไปกลับมา พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพับครึ่งนะคะพับครึ่งจับเป็นช่อ เสร็จแล้วเราก็จะพับครึ่งนะคะ ค่ะ พับครึ่ง ค่ะ พับครึ่งหนึ่งนะคะพับลงครึ่งหนึ่งแล้วเอาน้ำทาก่อนนะเอาน้ำทานิดนึง อ่าแค่นี้ค่ะ พับครึ่งนักเรียนมองเห็นนะคะ ค่ะแล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ค่ะเห็นไหมคะแล้วขยุมค่ะขยุมด้านล่าง นะคะขยุมใช่ไหมแล้วก็บีบเขาให้เขาเป็นกลีบแบนๆค่ะเพื่อที่ว่าจะได้ประกอบกันง่ายๆอ่าแล้วให้นักเรียนดูเนาะ ชิ้นหนึ่งจะได้แบบนี้นะคะ อ่ะนะคะเห็นชัดแล้วนะแล้วเรียนทำทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันค่ะ ทำแบบนี้สี่ชิ้นนะครูยามาเรียงให้นักเรียนดูค่ะสี่ชิ้นเอาวางเรียงมาเลยค่ะหนึ่ง วางไปตรงนี้ดูกล้องด้วยค่ะ ค่ะนะคะเราก็จะกดตรงนี้นะคะให้แบนๆลงไป สี่ชิ้นใช่ไหมคะดอกหนึ่งสี่ชิ้น อ่ะ อ่านักเรียนเห็นครบแล้วนะคะดอกของสี่ชิ้นต่อไปค่ะ นะ สี่ชิ้นเป็นสีเข้มนะคะเห็นไหมคะต่อไปเราจะทำสีอ่อนเพื่อเป็นกลีบชั้นนอกนะคะ เราก็จะรีดนะคะรีดแล้วก็ตัด นะคะสีอ่อนนะคะ ตัด ค่ะแล้วก็กลิ้งเว้นกลิ้งอีกเหมือนกันค่ะ นะคะใช้กรรไกร นะคะใช้กรรไกรตัด นะคะ เห็นไหมเห็นไหมคะ ครูเขาก็ตัดค่ะตัดลึกลงไปนิดนึงก็ได้อันนี้ นะคะ ตัดตรงที่ที่ช่วงที่เขาค่ะเห็นไหมคะช่วงที่เขาเป็นรอยเนาะ ตัดค่ะ ครูกำลังพาทำดอกคาร์เนชั่นนะคะ คาร์เนชั่นถือเป็นดอกไม้แห่งมิตรภาพค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ นำอุปกรณ์ที่ครูให้นะคะเป็นอุปกรณ์กลิ้งกลีบ ค่ะวางลงไป กลิ้งเว้นกลิ้งนะคะ กลิ้งเว้นนะคะ กลิ้งแล้วก็เว้น ค่ะเว้นอันนึงแล้วก็กลิ้งสลับกันไปนะคะ กลิ้งเว้นกลิ้งสลับกันไปกลิ้งขยายนะคะให้เขาเป็นพริ้วเป็นคลื่นนะคะเห็นไหมคะ อ่านักเรียนสังเกตดูนะอ่าครูยาวางไปตรงๆให้นักเรียนเห็นเลยค่ะ เป็นแผ่นเลยอ่าเห็นไหมตรงไหนที่กลิ้งเขาจะเป็นคลื่นเนาะตรงไหนที่ยังไม่ได้กลิ้งเขาก็จะตรงๆนะคะ ค่ะแล้วก็กลิ้งเว้นกลิ้งออกค่ะ ทำง่ายไหมคะ นักเรียนท่านใดที่ วนไปดูนะคะวนไปดู กุหลาบหยดน้ำและสตรอเบอรี่ รวมมาถึงดอกคาร์เนชั่นนี้แล้วเราได้สามแบบแล้วนะ เราได้ดอกไม้สามแบบแล้ว สำหรับเพื่อจัดทำเป็นของขวัญปีใหม่นะคะของตกแต่ง ค่ะท่านใดที่ต้องการ ทำเป็นอาชีพเสริม หรือต้องการงานฝีมือนะคะงานฝีมือเพื่อไว้ใช้ตกแต่งขนมนะคะนักเรียนสามารถดูได้ แล้วก็สามารถที่จะ ซื้อแป้งโปรโมชั่นครูได้นะตอนนี้ลดราคานะคะ เพื่อให้นักเรียนได้จัดทำเป็นอาชีพนะ แล้วก็ได้ทำของฝันของฝากกัน ค่ะ ทางโครงการ ได้จัดการประชุมลดราคาให้นักเรียนแล้วค่ะ เห็นไหมคะครูเขากลับไปกลับมานะคะแล้วก็กลิ้งไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้เขาเป็นพลิ้วนะคะ ให้เขาเป็นพลิ้ว ใจเย็นๆค่อยๆทำไปค่ะดูนะ ครูทาแล้วนะ นี่ค่ะอ่ะพับครึ่งค่ะ พับครึ่งเห็นไหม เราเราพับครึ่งอ่ะให้เฉพาะตรงนี้นะคะที่เราทาน้ำนี่นะยุบลงไปแต่ตรงนี้อย่าให้เขาไปโดนน้ำหรือยุบตัวนะคะตรงนี้ปล่อยเขาไว้ ให้เขาชูชูเอาละนี่ครูทาอีกนะ ค่ะพับเข้ามาหากันเห็นไหมคะ เห็นไหมคะด้านนี้ด้านบนเนี่ยนะคะด้านบนเขายังยังเป็นพริ้วอยู่นะคะ อ่าแล้วก็ขยุมค่ะขยุมแล้วก็บีบออก ค่ะบีบข้างล่างออกบางๆนะคะ ค่ะบางๆแบนๆค่ะทำหมดสี่ชิ้นเหมือนกันค่ะ สี่ชิ้นเหมือนกัน ค่ะกดให้แบนๆเนาะ ทีนี้เราจะเข้าอันนี้ครูขอไว้เข้าดอก ดอกตูมอันหนึ่ง ค่ะเราจะเข้านะคะเราจะเข้าสามชิ้นนี้ก่อน ดูวิธีเข้านะคะวิธีประกอบนะคะครูทาน้ำหนึ่งสองสามเอาละค่ะ เห็นไหม ที่ทาน้ำไว้นะคะ อืมครูเขาประกบเข้าหากันใช่แล้ว แล้วก็อีกอันนึงค่ะอีกชิ้นหนึ่ง ประกบเข้าหากันเป็นสามชิ้นเห็นไหมเป็นพุ่มสวยงาม เสร็จแล้วครูก็ทาสีอ่อนค่ะสี่ชิ้นหนึ่งสองสามสี่ชิ้น ค่ะนำมาประกบกันเลย หนึ่งเห็นไหมคะ อ่าวนไปนะถนัดซ้ายหรือขวาก็ได้ก็วนไป โดยรอบเลยนะคะ สอง สาม นะคะ แล้วก็สี่ค่ะ เอาละ เรียบร้อยเห็นไหมคะ อืมสวยเป็นดอกคาร์เนชั่นที่สวยงามค่ะส่วนอันนี้ที่ครูไว้นี่เดี๋ยวเราจะทำดอกตูมกันเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วตอนนี้ครูก็อยากครูยาจะทำ กลีบเลี้ยงค่ะกลีบเลี้ยงผสมสีเขียวเนาะ ผสมสีเขียว ค่ะ แล้วก็ปั้นเป็นลักษณะกลมๆทำเป็นหยดน้ำนะคะ ค่ะทำเป็นหยดน้ำ แล้วก็แบ่งเป็นห้าส่วน ห้าส่วนหยดน้ำตื้นๆนะคะไม่ต้องไม่ต้องตัดลึกนะคะ เพราะว่ากลีบเลี้ยงของคาร์เนชั่นเราจะไม่ลึก ค่ะ ตัดแบ่งเลยห้าส่วนค่ะ อืม เรียบร้อยค่ะ แล้วทีนี้ครูยาก็จะกลิ้งนะคะ เออไม่ต้องไม่ต้องขยุมเขาค่ะ กลิ้งเลยค่ะ อย่าอย่าขยุมให้เขาบาน เขาจะได้เป็นร่องค่ะ ค่ะ อ่า ปลายข้างบนให้บานออก ค่ะ ให้ให้บานแต่ไม่ต้องให้เป็นแหลมค่ะ บานอย่างเดียวค่ะ ให้งุ้มๆบานๆ ใช่ ค่ะ เอาออกอีกค่ะ ตรงกลางค่ะ เอาออกอีกเยอะๆ เพราะว่า เพราะอะไร เพราะว่ากระพุ้งตรงนี้ของเราใหญ่เห็นไหม แล้วเราต้องเอาออกเยอะหน่อย ค่ะ เอาออกด้านบนนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วก็ทาน้ำ ค่ะ เรียบร้อย ตรงนี้ครูตัดออกหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้วางลงไปบนนี้นะคะครูยาทำให้นักเรียนเห็นค่ะ ตะแคงค่ะ เอาละนั่นแหละค่ะ นักเรียนจะได้เห็นเนาะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว อ่า อันนี้ค่ะ กระจายกลีบเขาหน่อย เสร็จแล้ววางไว้ก่อนเนาะ แล้วมาทำ มาทำกลีบเลี้ยงใส่ดอกตูมค่ะ ดอกตูมนะ ดอกตูมสวยงาม ทำกลีบเลี้ยงใส่ จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำมาตกแต่งกันแล้วสวยงามมากเลยค่ะ วิยาก็ค่อยๆใส่ไปนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่ะทาน้ำแล้วก็เอาดอกตูมใส่เข้าไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็จะนำอันนี้ละค่ะ ที่มีใบไม้แล้วก็มีกลีบเลี้ยงนี่แหละ ค่ะ กุยาขอตัวโน้นนะคะ อันนั้นนะคะ ทำมาใส่ตรงนี้เขียวๆ ทำเลยค่ะ ปั้นกลมๆค่ะ รีดออกกลมๆ เอาแผ่นนี้วางค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวครูจะให้วางดอกตูมแล้ว ค่ะครูยาวางตรงให้นักเรียนเห็นนะคะ แล้วครูยาก็ตัดค่ะ ตัดค่ะ อ่า ตัดเลยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราจะวางตรงนี้ค่ะ หยิบขึ้นมาค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ครูยาก็จะแต่งใช่ไหมคะครูยาก็เอาขึ้นสิคะ ได้แต่ง ให้นักเรียนดูเนาะ เอ๊ะครูฐานสีทอง ฐานสีทองอยู่นี่ค่ะ เอาน้ำทาไหมคะ นะคะ ก็แต่งเหมือนกันค่ะ นักเรียนก็แต่งเหมือนกันกับเอ่อกุหลาบหรือสตรอเบอรี่นะคะนะคะ จัดวางเราก็กดลงหน่อยนะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำดอกเล็กๆนะคะ จะเป็นดอกมาเธอร์ก็ได้ หรือดอกสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ วางตกแต่งลงไป ค่ะ กระชั้นเข้ามานิดนึงค่ะ ขออีกดอกดีไหม เอาเอาลูกสตรอเบอรี่ใส่ไหมอ่ะ น่ารักดีเหมือนกันเนาะ <laughs> สตรอเบอรี่กับคาร์เนชั่น เรียบร้อยค่ะ อ่าตอนนี้ดูที่เราอบเอาไว้สิคะคุณยา นี่มีดอกเล็กๆดูที่เราอบเอาไว้เนาะ ค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้ เออ คุณยาเราจะเอา นะคะ ค่ะ นี่ให้นักเรียนเห็นนะคะคุณยาขาเราจะเอาดอก เอากุหลาบออกแล้วเอาคาร์เนชั่นของเรามาวาง ค่ะ นั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะที่เราทำกันไว้เนาะ แล้วเราก็มีสตรอเบอรี่ด้วยใช่ไหมคะที่เราทำกันวันนั้น นี่มีสตรอเบอรี่ด้วย นะคะ เห็นไหมคะ อ่าละค่ะ อยากจะได้วางให้ครบครบ เอาสตรอเบอรี่วางตรงกลางนะ เอออันนั้นเอาออกได้เลยค่ะ นักเรียนจะได้เห็นว่า นี่ที่ครูสอนให้ นะคะเถิบลงไปอีกค่ะ นั่นแหละค่ะอ่ะตัวนี้วาง ค่ะ ค่ะ ครบแล้ว นะคะ อาจารย์ออกไหมคะ
อันนี้ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่เนาะ <laughs> อยากไปด้วย
อยากอยากไปด้วย
อันนี้จานนี้ออกค่ะ นี่ค่ะ เรียนจะได้เห็นเต็มๆเนาะ เห็นไหมคะเอาตรงนี้ไหมอืม อยากจะอยู่กับเขา นี่ค่ะ นักเรียนคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีกุหลาบหยดน้ำ มีสตรอเบอรี่ มีคาร์เนชั่น นักเรียนสามารถนะคะที่จะสั่งซื้อพิมพ์พร้อมกับแป้งได้ในราคาพิเศษนะคะ ช่วงนี้นะคะ สั่งมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง หก ศูนย์ เก้า นะคะ ครูก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกกับการทำขนมกับครูนะคะ ซึ่งจะเป็นอาชีพได้และเป็นการฝึกนะคะ ฝึกทักษะ ฝึกฝีมือและนำไปตกแต่งขนมเปี๊ยะหรือขนมต่างๆที่นักเรียนชอบนะคะ ยินดีค่ะ ยินดีที่จะตอบคำถามนักเรียนทุกท่านนะคะ พบกับครูใหม่ค่ะ ในคราวต่อไปว่าครูจะพานักเรียนทำอะไรอีกในช่วงนี้นะคะ ติดตามครูค่ะ อย่าลืมนะคะ เรื่องเล่าแม่ครู กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ครูด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีค่ะ ครูพึ่งกับครูยานะคะ ขอไปทำงานต่อ เพื่อมาสอนนักเรียนนะคะ บ๊ายบาย